สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chef sawat ครับมื้อนี้ Chef sawat เดินทางมา Las Vegas ครับ นี่คือบรรยากาศภายในคาสิโนของ Las Vegas ครับ ผู้คนที่มาเที่ยว Las Vegas ช่วงนี้ก็แทบ ทุกคน ที่บ่ค่อยใส่หน้ากากครับ นี่คือภายในบริเวณของ คาสิโนแห่งหนึ่งใน Las Vegas ครับ ช่วงนี้คนมาเที่ยว Las Vegas หลายพอสมควรครับ เพราะว่า เป็นวันชาติของ อเมริกาครับ นี่คือภายใน คาสิโนใน Las Vegas ครับ นี่คือสวนน้ำ ในคาสิโนของ Las Vegas ครับ ผู้คนก็บ่ค่อยใส่หน้ากากครับ นี่คือตอนกลางวันของ Las Vegas ครับ ดูจะเงียบเหงาเล็กน้อยเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ อุณหภูมิก็สูงครับช่วงนี้ครับ อุณหภูมิของ Las Vegas ช่วงนี้ก็ 44 องศาครับ ก็เลยจะบ่ค่อยมีคนมาย่างครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน นี่คือ Las Vegas ตอนกลางวันครับ Chef sawat ถ่าย มาจาก ชั้นที่11ของ โรงแรมครับใน Las Vegas ครับ นี่คือร้านอาหารที่ Chef sawat ได้มา นั่งกินครับ อาหารไทยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ แล้วมาติดตามเบิ่งว่าเที่ยหน้า Chef sawat สิพาไปเที่ยวไสครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ